สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์กลับมาแล้วนะคะ พร้อมกับ How to แต่งหน้านะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราไม่แต่งแบบธรรมดาแน่นอนนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะเมย์จะแต่งหน้าแบบไม่ใช้กระจกนะคะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรนั้นเมย์คิดหาเหตุผลไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็คิดว่ามันน่าจะสนุกดีนะคะ น่าจะมีจุดจุดหนึ่งของทุกคนที่ต้องไปเผชิญกับการแต่งหน้าที่ชีวิตนี้ไม่มีกระจกนะคะ เช่น
คือรถไฟก็กลัวนั่งบินไปเครื่องบินรถสองแถว
โดยส่วนตัวเองแล้วนะเมย์แนะนำว่าถ้ามันจะไม่มีกระจกก็อย่าแต่งเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะเราก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะคะ
อันดับแรกเนี่ยต้องพับหน้าจอกล้องลงก่อนนะคะ
โอเค ตอนนี้นะคะเราจะแต่งหน้าโดยใช้ กล้องหน้านะคะทุกคน
และเมย์ก็ไม่รู้ตัวด้วยว่ากล้องจะหยุดอัดถ่ายเมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่าโฟกัสไหม
เราจะแต่งหน้าสไตล์ไหนดีอ่ะตัวเมย์ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะแต่งหน้าแบบไหนนะคะ เราแต่งไปเลยแล้วกันนะ อันดับแรกเริ่มลงผิวก่อนนะคะ เมย์ใช้สองตัวนี้นะคะ จะใช้ผสมกันลงไปนะคะ เพราะว่า
เวลาเมย์ใช้อะไรผสมกันเนี่ยเมย์จะมีเหตุผลเดียวเท่านั้นค่ะนั่นก็คือเมย์เลือกไม่ถูกนะคะ
เมย์ก็จะใช้อุปกรณ์ในการลงของเมย์นะคะ เมย์จะใช้ฟองน้ำค่ะ แล้วเมย์ก็จะทาลงไปที่หน้าอย่างนี้นะคะ คือที่แน่ๆอ่ะเมย์ใช้ฟองน้ำลงอ่ะน่าจะปลอดภัยกับชีวิตสุดแล้ว เพราะว่าฟองน้ำเนี่ยลงยังไงก็สวย
บอก
นะ น่าจะได้แล้วแหละ ปั๊มปั๊มแล้วก็กบแพนด้าใต้ตา
ว่ามันจะจิ้มตาไหมเนี่ย มันเยอะเกินไปหรือเปล่า โอ้ไม่กลัวมันจิ้มตา
เออเหมือนเดิมมันมีฟองน้ำช่วยชีวิต สมมติว่าวันไหนเราไม่มีกระจกจริงๆใช่ไหมคือปกติอะเมย์ก็จะใช้แบบอะไรก็ได้ที่สะท้อนแสงอะค่ะ
ไม่ใช่หน้าต่างเลยนะ
แต่หมายถึงแบบที่มันจะเป็นขวดเป็นอะไรที่มันสะท้อนแสงได้อะเมย์ก็ จะใช้นั้นแหละ
โอเคยังอ่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ กบสิวกันค่ะ
เฮ้ยนี่จะบอกว่าความจริงมีสิวอยู่ตรงจมูกตรงนี้เจ็บๆกำลังจะขึ้นแล้วก็ตรงนี้เป็นแล้วแล้วก็เพิ่งหายไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทุกคนคะ สิวที่คุณเห็นมีกี่มิติ
มันหลุดจากกล้องในโลกเนี่ย
จะใช้เป็นที่แต้มสิวนะคะของ Eucerin ซี ซี Stick นะคะ มันเป็นที่แต้มสิวนะคะที่อยู่ในรูปแบบ ซี ซี Stick อย่างนี้แล้วมันก็
เฮ้ย ตัวเนี้ยมีบิซาโบลอลสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ที่จะช่วยลดการอักเสบของผิว และก็ลดแบคทีเรียสะสม แถมยังเป็นสูตร oil free เฉดสีก็ทำมาเพื่อคนเอเชียโดยเฉพาะอีกด้วย ที่สำคัญตอนนี้มีโปรโมชั่นที่วัตสัน เมื่อซื้อ ซี ซี Stick ก็รับไปเลย หนึ่งพัน แต้ม และลุ้นรับทำทรีทเมนต์ฟรีกับหมอโอ๊ควันนี้ถึง สิบเจ็ด กันยายนนี้เท่านั้นนะจ๊ะ
สามารถแต้มสิวได้เลยนะคะ แล้วก็กลบสิวได้ด้วยสำหรับคนที่
เดี๋ยวนะสิวน้องเมย์อยู่ไหนเนี่ย ทาไปเลยแล้วกัน
สำหรับคนที่เป็นสิวอยู่ต้องแต่งหน้าโอ้มันค่อนข้างที่จะปวดรวดร้าวนิดนึง แล้วก็มันช่วยลดการอักเสบของสิวได้ด้วยนะคะ แป้งทาหน้านะคะเมย์ใช้ Kick Ass นะคะ
โอเคเดาว่าหน้าต้องเนียนมากแล้วจริงๆเพราะว่าถูหนักมาก
เขียนคิ้วเนี่ยใช้ดินสอ มันเด้งออกมา เอา
อันนี้ยังไม่หมุนนี่มันเด้งกลับเข้าไป เอ้า
เป็นอะไรอ่ะ
เจ็บไปเลยเลยนะขอร้องค่อยๆออกมาเถอะ
โอเคแปรงคิ้วก่อน เมย์พอจะรู้แหละว่าคิ้วตัวเองอยู่ไหนแต่ว่าเฮ้ยเขียนคิ้วนี่คือยากจริงๆนะ
มีน้องว่าหางคิ้วมีอยู่แถวนี้แหละ
คือเมย์จะชอบให้หัวคิ้วตรงนี้ นี่ปะ
เป็นไงคิ้วมีมิติขึ้นมาไหม
คิ้วที่คุณเห็นมีกี่มิติอีกไหมแล้วก็ใช้แบบฝุ่นดีกว่า
ไม่ว่าแบบอยากคิ้วสี่มิติอ่ะ
เออตรงนี้เติมเติมให้มันดูธรรมชาติเนี่ยทุกคน
คือจริงๆอ่ะทุกคนก็รู้สไตล์การแต่งหน้าเมย์ใช่ไหมว่าเมย์ชอบแต่งหน้าเน้นธรรมชาติดูไม่รู้ว่าแต่งหน้าเข้าใจไหมอย่างคิ้วเนี่ยเมย์ก็อยากให้ทุกคนเห็นแบบ
ขนคิ้วเรียงตัวสวยเป็นธรรมชาติมากอะไรอย่างเงี้ยไรดั้งใช้ไอ้นี่ดีกว่าใหญ่มากเปิดไม่ได้ด้วยค่ะน่าจะธรรมชาติสุดละ เริ่มจากใช้เป็น eye base นะคะ
แต่งตานี่ไม่ยากเลยจริงๆเมย์รู้สึกว่าแค่หลับตาเราต้องจับเซนได้แหละว่าตรงไหนคือส่วนไหนของร่างกายเราเนี่ยตอนนี้เมย์ทาขนตาอยู่
อายแชโดว์มากระรองเฮ้ยน่ารักมากแล้วเมย์ก็ทาลงไปหางตาเอาสีอะไรดีอะ สีเขียวไหมเฮ้ยนี่อันนี้ ก็คือใช้สีเขียวคัดเบ้าขึ้นมานะคะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะดูเหมือนโดนต่อยนะเพราะว่าสีเขียวที่เมย์ใช้เป็นสีเขียวมิ้นธรรมชาติมากหลังจากที่เมย์พักหน้าจอวิดีโอลงไปเมย์ก็แต่งหน้าไปเรื่อยๆแล้วพบว่า
มันก็หยุดอัดวิดีโอเองนะคะแล้วเมย์ก็ข้ามมาถึงขั้นตอนเขียนตาแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเมย์จะบอกย้อนหลังก่อนละกันว่าเมย์ทาอะไรไปบ้าง
เมย์ได้มีการเพิ่มสีเหลืองนะคะไปที่บริเวณ ใต้ตาล่างนะคะแล้วก็ใต้ตาล่างตรงนี้นะคะสีขาวมีไว้ที่ไฮไลท์ที่หัวตานะคะแล้วก็ไฮไลท์ที่บริเวณโหนกคิ้วนะคะต่อไปนะคะเมย์ก็กรีดตานะคะตาเนี่ยมันกรีดง่ายมากเลย
แค่หลับตานะคะก็เออวางอายไลเนอร์ให้ชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะแล้วก็วาดลงไปเลยค่ะ แล้วก็สะบัดหางขึ้นนิดนึงนะคะเพื่อให้เป็น wing
ใครที่กรีดอายไลเนอร์บ่อยๆอย่างเมย์เนี่ยคือเมย์ค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญในการกรีดอายไลเนอร์แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องมีกระจกคือเมย์ว่าเมย์ก็สามารถกรีดให้มันแบบเนียนแล้วก็เส้นคมกริบเป็นธรรมชาติได้นะคะแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะจุดมองต่ำนะคะแล้วก็ปัดๆไปเลยวิธีติดขนตาปลอมโดยไม่ใช้กระจกก็
ก็หลับตาก็ได้นะเมย์ว่า
เป็นไงเฮ้ยติดง่ายอยู่นะ
อาจจะเพราะว่าเมย์เชี่ยวชาญอยู่แล้วด้วยแหละ
blush on สามอันเลยนะคะตามสไตล์คือเมย์เป็นบุคคลที่ไม่สามารถเลือกได้นะคะว่าจะใช้อะไรบ้าง
แก้มน่ารักแบบสาวเกาหลีนะคะเขาจะปัดสีชมพูอ่อนแล้วก็สีม่วงๆอ่อนๆที่หน้าแก้ม
นี่ไงตัวนี้สวยนะเนี่ยเป็นแบบว่าสีแบบไล่สีกันแบบสีชมพูกับสีส้มอะไรอย่างเงี้ย อืมนี่นะคะก็แบบ
เหมือนเราเป็นคนกินน้ำมะเขือเทศวันละสองหลอดเป็นคนแบบมีเลือดฝาด
shading หน้าเลยนะคะใช้ตัวเดิมนะคะเปิดยากอีกแล้วพี่ ใช้ bronzer นะคะในการ shading หน้านะคะ
หน้าผากนิดนึงแล้วกันสัมผัสได้ว่าโดนลมพัดแล้วแบบว่าหน้าผากออกมาเยอะเหลือเกิน
ไฮไลท์ไม่ใช้นี่นะคะของ แม็ก นะคะ Soft and Gentle ไล่จมูกให้มันดูแล้วก็เปล่ามาดูในกระจก
หน้าเด้งปะ
เมย์ว่าหัวตาเนี่ยเราใช้อะไรไฮไลท์ดีอะนี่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 เป็นแท่งๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ เอ้ยนี่ใช้ง่ายนะก็แค่ระบายบริเวณหัวตาให้มันมีถุงใต้ตานะวิธีสร้างถุงใต้ตาที่แบบธรรมชาติเออใช้ที่เป็นเหมือนแบบ eyeshadow stick สีขาวกับสีน้ำตาลอย่างเงี้ยแต่ว่าสีน้ำตาลอ่ะใช้สร้างเงาอ่อนๆตรงบริเวณแบบเลยถุงใต้ตาลงมาอีกให้มันดูเป็นเงาอ่ะ แต่ว่าเมย์ว่าต้องทำให้มันดูแบบ ดูธรรมชาตินิดนึงอ่ะไม่งั้นมันจะ มันจะดูหลอกมันจะดูรู้ว่าเราแบบฟาดไฮไลท์ใต้ตามาอะไรเงี้ย
มีสัมผัสได้ว่าเมย์รู้สึกว่าหน้าเด็กขึ้นแล้วก็แบ๊วขึ้นด้วย
เราจะทาลิปสติกกันเลยเริ่มจากการใช้ลิปสติกสีแดงค่ะทาเข้าไปก่อนในปากนะ ทาเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วนี่นะคะใช้ลิปสติกที่เป็นสีชมพูนูดเนี่ยนะคะทารอบๆเป็นสีที่เมย์ใช้ทุกวัน
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าขอบปากตัวเองอยู่ไหนไง
ใช้สีส้มๆนี่ทาข้างในอีกครั้งหนึ่งงานโดยธรรมชาติ น่าจะโอเคนะโอเคเมย์จะเริ่มไปส่องกระจกแล้วนะเมย์จะพับหน้าจอขึ้นมาดูเฮ้ย เฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะดูสิ เฮ้ยเมย์สัมผัสได้ว่าถุงใต้ตาเมย์มันแบบมันแบ๊วอะอย่าแต่งเลยค่ะคิ้วเมย์เนี่ยก็ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่
ด้วยการที่เราเอาปลิงที่เป็นสัตว์สะเทินบกสะเทินน้ำมาเกาะที่บริเวณหน้าเรา
ให้ความรู้สึกเหมือนมีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่หน้าเราตลอดเวลาคิ้วเมย์ว่าเหมือนเกาหลีนะอย่าแต่งเลยค่ะเฮ้ยผิวก็โอเคอยู่เพราะว่ามีฟองน้ำช่วยชีวิตนะแล้วก็มีอ๋อ ซี ซี stick คอยกลบสิวนะ
อาจจะเพราะว่าเมย์เชี่ยวชาญอยู่แล้วด้วยแหละ
ทุกอย่างมันลงตัวแล้วทุกอย่างมันแบบเอาง่ายๆมันเหมือน makeup no makeup อะเออจริงๆอย่าแต่งเลยค่ะ
แบลอะ แบลจริง อึ้งเลย
เอาเป็นว่านะคะหวังว่าคงจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินกันนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ก็มันเนี่ยมันโดนพัดลมต่อเดี๋ยวไปดูนะ แกะก่อน แล้วไอ้ปั้นมาเห็นไหม เมย์เมย์เมย์ไฮไลท์ใต้ตายังวะ ไฮไลท์ใต้ตาแล้วใช่ไหมเออเออเออไฮไลท์อีกดีไหมเมย์ลืมแล้วอ่ะว่ามีไฮไลท์ยังเอ๊ะไฮไลท์หน้ายังอะไฮไลท์อีกแล้วกัน เดี๋ยวไม่มีดั้งแย่อีกซึ่งลิปสติกเนี่ย เฮ้ยคือของหล่นตลอดเวลา เพี้ยนเกิน